ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการ มัด เมื่อกี้ไอ้เครื่องดูดน้ำอะค่ะ มันไม่เป็นสุญญากาศอะค่ะน้ำมันเลยดูดแล้วก็ไม่ขึ้นนะคะตอนนี้ ซ่อมไปแล้วเกือบถอดใจไปแล้วครับ นะคะ ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำหญ้าแฝกของเราก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันสองวันนี้เราไปซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวปลูก ตลอดรอบแนวเลยนะคะ ดูน้ำของเรา <laughs> สดชื่นจังเลย นะคะอันนี้ยาวไป <laughs> ก็เลยไม่ได้ อันนี้มาก นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราสูบน้ำใส่ถังแล้วก็เทเอาก็ไม่ยากมากค่ะ นะคะ อันนี้คือความคืบหน้าของเรา อันนี้นาข้างๆเขาก็เกี่ยวไปแล้วนะคะ อันนี้นะครับแผนกกำกับการนะครับ <laughs> แอบหลับนะครับ อันนี้นะคะเราก็ ถังหญ้าไดหญ้าเหรอ ให้มันไม่รกมากนะคะ บรรยากาศตอนเย็นโอ้โหดูไอแหน่แดงของเรา แต่ถ้ามีลมมันก็จะแบบไปรวมตัวกันอยู่ที่หัวปลาวาฬ แล้วแต่ลมจะเป็นไปทางข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ ถ้าวันไหนเบื่อเดี๋ยวแม่ตักปุ๊บออกเลยจบ ป่ะเด็กๆป่ะไปเดินรอบนึงค่ะ
ไหนเบื่ออะไรอะไรเบื่อ
ฮะถ้าแหน่แดงมันเยอะเกินไปไงคะเราก็จะตักออก ไปปะวันเดินทางนู้น
ว่ามันเยอะเกินไปนะครับขนาด
เดี๋ยวมีปลามันก็จะกินมับหมดละลูกไป เดินหนึ่งรอบค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาซื้อหญ้าแฝกเพิ่มนะคะ เอาไว้ปลูกแนวคันดินทั้งหมดเลย ตึ๊บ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  ซื้อไปอีก100ต้นนะคะต้นละ3 บาทเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน จะพอปลูกไหม ซื้อไปเยอะเดี๋ยวมันปลูกไม่ทันเดี๋ยวมันตาย มันจะตายไหมพี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลูกอะ เอาไปตั้งไว้ เพราะแอบไกลอยู่กว่าจะมาถึงอะค่ะ เอาไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวมาใหม่100ต้นของเรา นี่นะคะเราก็ซื้อเพิ่มอีก100ต้นนะคะรวมแล้วเป็น200ต้นนะคะเนื่องจากว่าพี่เขาบอกว่า มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยววันเสาร์จะมีคนมารับไป 5,000 ต้น เราก็เลย เอาอีก100ต้นก็ได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวแบบเอาไปรดน้ำรอไว้ คุณแม่กลัวปลูกไม่ทันแล้วมันตาย แต่พี่เขาบอกว่ารดน้ำเอาไว้ได้ไม่เป็นไร โอเค พี่เขาบอกมีเหลืออยู่แค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย ครับได้ค่ะพี่ ค่ะ หญ้าแฝกของเรา200ต้น เดี๋ยวเราไปปลูกกันที่สวนเป็ดน้ำและปลาวาฬ นี่นะคะ เรามาซื้อต้นมะม่วงเขียวเสวยแล้วก็น้ำดอกไม้ เบอร์4เอาใจคุณยายนะคะ ตอนนี้กำลังได้แล้วแม่เลือกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นรถกันว่าเป็นยังไง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเขียวเสวย
นี่เป็นเขียวเสวยค่ะ
เขียวเสวย <laughs> นี่ฮึบไปอยู่กับแม่นะลูกนะ น่ะมีลูกแล้วนะ เห็นไหม พี่เขาต้องรวบก่อน มีลูกแล้วนี่มีลูกแล้ว ลูกเดียวลูกเดียว <laughs> ลองดูลองดู อันนี้นะคะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ พร้อมทาน <laughs> ปลูกแล้วก็พร้อมทานเลย นี่นะคะเรามาซื้อต้นมะม่วงเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ พันน้ำดอกไม้เบอร์4นะคะ ยาย request มานะคะ ป้าบอกว่ามีอะไรก็มาหาป้าได้นะ ที่สวนเสาวนีป้าน่ารักมากนะคะ
เอา YouTube เหรอ
ในที่สุดนะคะ คุณแม่ก็พาต้น เขียวเสวยมะม่วงของเรานะคะ มาได้แล้วถึง สวนเป็ดน้ำอันประวันแล้วนะคะ เอามาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยมาปลูกนะคะ ว่าจะเอายังไง พอดีแม่ มาคนเดียว <laughs> นี่นะคะ อันนี้ต้นอะไรนะ มีลูกละ มีลูกละ นี่ เอาให้ดู นี่ <laughs> เดี๋ยวรอ นะคะ อันนู้นก็เป็น อะไรอะหญ้าแฝกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปลูกกันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้มันเย็นละ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปลูกตรงไหน กันดี ป๊าป๊ามันตั้งไม่ได้ แม่เลยนอนมันเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แต่รดน้ำไปละ โอเค นี่นะคะก็คือ ต้นหญ้าแฝกของเรานะคะอีก200ต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะค่อยมาปลูกกันนะคะ มีดินนิดหน่อยซื้อมาก่อน นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ อากาศกำลังเย็นสบายเลย นี่นะคะมะม่วงอะไรนะ น้ำดอกไม้ เบอร์4ของเรานะคะที่ร่วงหล่น ตอนก่อนจะปลูกนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาไปยำ ให้เด็กๆยำกินกันได้เสียดาย5ลูก เสียดายเดี๋ยวไปกินได้ค่ะ นี่นะครับ
ตัว EV อยู่เนี่ย
โอเคครับพี่เป็ดก็มาดูมาช่วยคุณแม่เรียนออนไลน์ไปด้วย
ไม่ครับอันนี้อ่านว่า V เหรอ
เนาะพี่ๆก็ช่วยกันปลูกหญ้าแฝกเพิ่มอีก
V V ตัว V
ดูน้ำก็เกือบเต็มแล้วนะ
V เป็ด V V V
นะครับเด็กๆก็มารอ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณน่าจะสักบ่ายสองแล้วเดี๋ยวรอให้แดดร่มลมเต็ก แดดร่มกว่านี้หน่อยเดี๋ยวค่อยพาออกไปนะคะน้องๆก็มานั่งรออยู่ นะครับ บรรยากาศของ สวนเป็ดน้ำและปลาวาฬ
โอ้โห เก่งมากเลย เก่งมากจริงๆ
อยากทำ
เอาทำใหม่สิ
ปลาวาฬ ระวังระวัง นี่นะคะเดี๋ยวเราทำการขุดหลุมก่อนนะคะเพื่อที่จะ เอาต้น มะม่วงลงก่อนเลยตามคำเรียกร้องของคุณย่าและคุณยายนะคะ แม่ขอเป็นเขียวเสวยก่อน ขอลองต้นหนึ่งก่อน ว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอดู ตอนนี้เรา ขุดดินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็โรยใบกัมปูนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ต้นมะม่วงเขียวเสวยของเราลงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงต่อ ต้นเขียวเสวยของเรา จับเชือกไว้เอ้ยดื้อดื้อทำอะไร ยู <laughs> ดึงได้ไหมคะประวัน อันนี้นะคะต่อไปต้นที่สองคือ ต้น น้ำดอกไม้
ม่วงน้ำดอก
มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเบอร์4นะคะ ยาย request มาต้องเป็นเบอร์4ยายชอบนะคะคุณยาย ทำการปลูกเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำอะไรอะไม้ค้ำนิดนึง ใช้สิ่งที่มีอยู่ใช้ไม้ไผ่นะคะ ทำเป็นตัวฐาน นะคะอันนี้มะม่วงเขียวเสวยเสร็จแล้ว ค่อยๆปลูกนะคะเพราะว่า <laughs> ใช้แรงเยอะพอสมควรนะปลูกต้นไม้ <laughs> นะคะมีลุงแขก น้องตีคนสวย <laughs> แล้วก็ป้าทิพย์นะคะมาช่วยเล็งเห็นลันยิกเห็นลันยิก <laughs>
น่าจะสูงเหมือนกันนะคะ ของคนเลย
นี่นะคะเดี๋ยวทำไม้ค้ำแล้วเดี๋ยว ผูกให้ติดกับ
แต่ว่า
น้ำม่วงนิดนึงต้นมันนะคะ
2 เดือนครับได้กินลูกเลย
เป็นไงคะพี่กี่เดือน
คือต้นใหญ่เงี้ย2 เดือนได้กินลูกเลย
เหรอ
เชื่อแค่
เหรอ จริงๆก็มีติดมาอยู่นะพี่แต่มันหล่นหมดเลย
ใช่หล่นหมด
คือปีนี้ไม่ได้ปีหน้า
ใช่ต้องปีหน้า
รอปีหน้า
มะม่วงมัน ต้องเป็นปีหน้าแล้ว
เอาถุงเดียวนะคะไปเอามา ปุ๋ยลูกปุ๋ยหนึ่งถุงดู หนูเข็นไปเรื่อยๆหนูจะเห็นถุงดิน ดูใช่ครับถุงสีขาวๆครับ อันนี้นะคะเราก็ทำ ลานปลูกผักสวนครัวนะคะ มีต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรนะพี่ครับพี่ตี
มะเขือค่ะ
มะเขือแล้วอะไรอีก
แล้วพริก
พริก
แล้วก็มะละกอ
มะละกอนะคะเดี๋ยวดู
ก็กระท่อมค่ะ
ว่าจะรอดหรือเปล่า
เราจะรวยที่สุด
<laughs> ค่ะค่ะโอเค อ๋อนี่ดูพี่เป็ดนางอยากทำ อันนี้นะคะคือต้นเขียวเสวยกับมะม่วงนะคะ น้ำดอกไม้เบอร์4ที่เราปลูกสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปล้างในน้ำนะมีน้ำล้างอยู่ ฝักบัวลูกไป ดูผอมแน่พี่เป็ดอ่ะเหงื่อออกซิกซิกซิกเลย
อยู่ประวันยังไม่ออกหยด